กลัว <laughs> มันรู้ไหมเนี่ยว่าพวกมึงรุมด่ามันเนี่ยฮะ เก๊กูเราต้องนานโดนเตะมึงแล้วมึงเข้ามาได้ไงกูยังไม่ได้บอกรหัสเลย กูยังไม่ได้บอกรหัสมึงเลยมึงเข้ามาได้ไง เจ็ดหนึ่งคิวอ่ะ เอาไปเกมหน้าแล้วกันน้องชาย บอกแล้วไอ้เหี้ยอย่าเข้ามาตอนกูยังไม่ได้บอกรหัส พี่เกสบอก1010กูบอกมึงตอนไหน ตอนกูบอก1010กูไม่ได้เตะใครนะ ตอนกูยังไม่บอกกูยังไม่ได้เตะ ถ้ากูบอก1010มันก็ต้องเข้ามาหมดแล้วสิใช่ปะ ใช่ไหมคนดู พิมพ์ซิ มันบอกว่ากูบอก1010มันแล้วกูเตะมัน เข้ามาก่อนคนแรกเลย เข้ามาก่อนกูเชิญซับด้วยซ้ำ จริงไม่ได้โฟกัสรหัสโฟกัสตรงที่กูบอกอะมึงรู้รหัสมึงเข้ามาก่อนมึงก็โดนเลยฮะ มึงเชี่ยอะไรมึงเนี่ยมาโฟกัสโค้ดอย่างเดียวไม่โฟกัสรหัสไงโฟกัสโค้ดอ๋อ เอ้ยโฟเก็บไป2แล้วนะเว้ยถึงนะเกมเนี้ยมาดิ ตายระเบิดกูว่าอะไรเหี้ย
Double kill. Triple kill.
ไอชิแบกจัดเลยอ่ะ เฮ้ยฝั่งนี้มีคามุยไม่สู้เหรอวะ ที่บนมีแต่ควาย ถ้าไม่ได้คิว มันก็ควายละ ใช่เหรอ จับโค้ดดิ โค้ช F1 เมกา เอาเป็นโค้ดเลยนะเว้ย ที่สองมีโค้ดไงเลยชนะใช่เหรอ
First blood.
คิดหยุดขำไม่ได้ขำอะไร เอาดิขังไอ้วอลขังตัวเองแล้วไปหนึ่งช็อต ถ้าเพื่อนดาวหมดจบเลยเนี่ยเรียบร้อยสิไอ้เหี้ย หลังยิง <laughs> จีด ตายอ่ะ <laughs> เออความบ้านเราสุด บอกครอบบ้านหน่อยอย่าบ้ามันดูจากการตั้งชื่อแล้วมันก็บ้าอยู่แล้วนะ บ้า พี่เกลงไปเล่นสีไม่เอาจะจับภาพกูจะดูเฮ้ยเอาว่าเปิดหัวไป 2-3 เมตรว่ะ กำระเบิด 2-1 ดูว่ากำระเบิดดิไอ้เหี้ยนกก็ไอ้ลิงก็ไม่ได้เอามา ถ้ากูเข้าไปน่าจะหมด 18 โห ตึงจัดโค้ดกู
Double kill.
ไอ้เหี้ยฟรีสไตล์โคตรมั่วเลยเหี้ยเสียงเท้าก็ไม่มี ไอ้เหี้ยยิงไปหมดไอ้เหี้ย ใช้วันโฮนหนึ่ง นวลปุ้ยวอย เอ๊ะเอาดิ ไอ้เหี้ยใช้ไฮวอลโคตรเปลืองเลยอ่ะ ตายเหี้ย
Triple kill.
มัน stream ด้วยนี่ใช่ไหมใช่ใช่ stream คนดังต้องตอกกดติดตาม ไอชี้แบกจัดเลยฟุกไม่ทำอะไรเลยเกมเนี้ย ฝั่งนี้ก็คามุยแบกไอ้อะ มาแล้วครับไปไปมาๆเนาะ อย่างตึง ทับข้าว
First blood.
ดู damage มันพี่เกต damage เท่าไหร่วะ เฮ้ย damage 1,200เลยนะเว้ย เอาดิเข้ามาลัดคิวหนึ่งคิว เฮ้ยเอาว่ะ คือแล้วโง่เกตโง่อะไรครับไม่ได้โง่ damage ซ้ำศพ เอ้ยแต่ไปนำมันคิวเยอะกับรีเพย์กับฟุกนะเว้ยเกมเนี้ย เฮ็ด โดนโถมไปเนี่ย โดนโถม เก็บหมดไปเนี่ย เอาว่ะ
First kill.
เก็บไปสองว่ะ รักช่าง เอ็นดูเคมแท็กใครมาน่ะ5 คิวแล้วนะเว้ยเกมเนี้ย ไอซีซั่นไม่ทำอะไรเลย ช่างซ่อมรถไอซี ใช้ก่อนไม่ต่ำกว่า10 รอบ ไอซีแม่มึงสี่กูเล่น Free Fire ครับไม่ได้เล่น GTA มึงจะแท็กเขามาหาพ่อมึงเหรอฮะ อันนี้มัน Free Fire ครับ ไอ้เฮียนี่ ติด GTA จนบ้าไปแล้วนะหลอนบ้าไปแล้วนะมึงเนี่ย พออีกี้เลย เอาดี6 คิวแล้วว่ะ เล่นเกมไส้กรอกบอ เกมไส้กรอกเหรอ ไม่รู้ยังไม่เคยเล่นนะไม่อยากเล่นกลัวติด เกมไส้กรอกอะ เฮ้ยป่ากี้ป่าอยู่ด้วยเหรอวะ ไอ้กี้มันอยู่ด้วยเหรอวะ กูอยู่เฉยๆแล้วกูเปล่าครับกี้ครับเปล่าครับ เปล่าครับ อุตส่าห์ไม่พิมพ์แล้วนะเอา ไม่พิมพ์มาดีแล้ว ได้หลังไง พี่เกกลัวผู้หญิงสภาพเขาเรียกว่าให้เกียรติครับน้องไม่ได้กลัวครับ ตอนแรกของมันด้วยได้ ผมมาตั้งนานแล้วแค่ไม่พิมพ์ครับ เล่นด้วยครับเรากดเขาเรียกห้องมาเลย เกมหน้า ว่าง7มั้งเพราะว่าเชิญ supporter คนหนึ่งไอ้ลิฟน้องมันเพิ่งมา ไป ตัดไป เออพวกมึงเห็นปักหมุดไหมกดใจไปสิมึงเห็นปักหมุดปะเนี่ย อยากเป็นคนดูได้ครับมาดิ ดูดีว่ากูบ้าเด้เออขอโทษขอโทษไม่ได้ว่า ตายเหลือรีเปนอนยิงเป็นมุมบัก ชวนกูด้วยพี่ เฮ้ยรีเพย์ระเบิดลูกสี่น้อง รีเพย์ไม่มีทางแล้วอ่ะ ไอ้กุลหรือไอ้กัน ผมไปละช่างเม่อะมึงควรบอกว่า กูวาร์ป เป็นคนดูได้เดี๋ยวเชิญเกมหน้า เกมหน้าเป็นเกมสุดท้ายแล้ว เกมหน้าเกมสุดท้ายแล้วจะลง stream แต่กุลมีสาวไง <laughs> ตั้งเองขึ้นเองไอ้เหี้ยไม่ง้อเพื่อน <laughs> เออกูรู้แล้วมันเป็นคนดู
First blood.
รีบไปไหนบ่ายแม่มึงสิไม่คิดจะให้กูไปอาบน้ำเลยเหรอ7 คิวเลยนะเว้ยตอนนี้มันแบกนะ เสร็จระเบิดไป1ทีตุ้มกลายเป็นโกโก้คัน108เจ็บหนักสาหัส2วิ่งช้าเลยหรือเปล่าชักลูกทองมาโป้งโป้งฟรีสไตล์ไป2เม็ดปุยวอ1ลูกปิดข้างหน้า คลิปเสร็จแล้วคลิปใหญ่ เฮ้เราเอามุมสแนปด้วยเยสฟูสโมกเล่นว่ะ ถือว่าฉลาดอยู่ปูให้เขาเล่นเลยดิเฮีย มึงไม่วิ่งก็สโมกไว้เฮียเขา2ตัว ตาย หัวแตก ที่มีปัญญาอ๋อโอเคครับผม มันรัดเพื่อนใช่เหรอ จิตใจสะอาดไม่ต้องอาบน้ำหรอกโอ้โห ไม่เอาไม่เอา เป็นกูจะไม่ลงไปนะไอชิ ดาวโอ้ยแค่โง่บัดซบ โอ้ย พี่เกณให้คนดูเล่นไหมก็ให้เล่นเนี่ยคนดูก็เกือบหมดเลยนะแต่ซัพพอร์ตส่วนมาก supporter มันจะเข้าได้เร็วอ่ะ สวัสดีนะ กระจอกสะทุนมาค่ะทุยแม่มึงสิมาเอาคำลุงต่องมาเล่นทำไมเนี่ย จบนี่เชิญด้วยเฟซเก่าแบงค์โรลี โดนแบนพิมพ์ไม่ได้ ไอ้แบงค์เหรอ ได้มึงเอาเฟซใครมา 1-1ไหมครับไม่ได้เปิด1-1นะตอนนี้ยังขี้เกียจ1-1อยู่เดี๋ยวสร้างห้อง
First blood.
ให้มันดึงเชิงกันก่อน
Double kill.
เดี๋ยวถ้าเกมหน้าถ้าไอคนไหนที่ยังไม่ได้เล่นเข้าไม่ทันเดี๋ยวจะให้พวกไอเล่น2เกมแล้วเว้นก่อนอย่างเช่นไอชิไอฟุกพวกเนี้ยไอ F1 เนี้ย มันต้องมี ตายรีเพย์ตายแล้วเบิดไอ้ยังนี่ตายอีกคนกูว่าแล้วไง ไอ้จะกำแต่ระเบิดอย่างเดียวเลยเฮีย ไอ้ฟุก comeback 7 kill อ่ะ
กำลังมองหาเพลงใหม่ใช่ไหม YouTube Music จะเป็นไกด์ส่วนตัวไปยังโลกของเสียงเพลง
ไม่ทัน น้องเกสใจเกเรแม่มึงซี
ให้คุณเจอเพลงที่กำลังมองหาได้ตรงตามที่ต้องการ
เอ็นทูเคมเล่นเซิร์ฟไหนวะมันเล่น
สมัคร YouTube Music
เมืองไหนวะประเทศไหนวะ
รับ พรีเมียมฟรี1เดือน
อะ
Triple kill.
ทำไมพี่เล่นเก่งแต่โง่ โง่แม่มึง ทั้งเก่งทั้งฉลาดครับน้อง300 IQ ผมยังไม่ได้เล่นสักตามึงไม่มีผู้แชร์ไง มึงไม่มีผู้แชร์ไงกูจะเตะมึงให้รวมเข้ามาเนี่ย เพซิตี้ อ้าว มึงเดียวกับพี่รถนี่หว่า จ้ะ มึงเดียวกับพี่รถเลย ไม่ไปหรอกขี้เกียจสอดไวรัสเลยฮะ ถ้าไปก็ต้องไปอยู่กับพี่พวกพี่รถนะ แต่ไม่เล่นหรอกครับเกมยิงซอมบี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยติดเกมยิงซอมบี้แล้ว ส่วนมากใจดูการ์ตูน ทำไมพี่เกตหลอกครับแต่หน้าตาขี้เหร่
First blood.
มีเอ็มซี นี่มาจับโค้ดเราหน่อย โค้ด ทำคลิปแล้วเหรอลง story หน่อยไม่เอาไม่เอากลัว ตายระเบิด1904คิงก็เคยเล่นอยู่นะใช่เหรอตอนนี้ก็เล่น1900นี่แหละ แต่ไม่ค่อยเล่นเข้าใจปะเล่นแต่ไม่ค่อยเล่น เป็นเกมยิมซอมบี้อ่ะเกม GTA อ่ะ ดูประกำระเบิดสิ <laughs> ไอ้รีพีจะ เกือบโดน ไอ้รีพีจะบักระเบิดจะบักไอ้วอล
Triple kill.
เย10 คิวอ่ะแบ่งนะ ไอ้แก่เมินกูไม่ได้เมิน เห็นเขาทำกันหล่อเกินทำไงเอาคลิปอะไรวะ แชร์ในคอมไม่เป็นโอ้ดีกี้เอ้ย กูถามว่าขึ้นผู้แชร์ยังเอามึงเห็นยังอ่ะถ้าเห็นแปลว่าขึ้นแล้ว แต่มันเก่งแต่ไม่มีสมอง <laughs> เท่ากับเก่าแม่งกูก็ทำแล้วไงไปดูใน TikTok ตีลง story ไปแล้วลง TikTok ไปแล้วแต่ไม่มีคนดูว่ะไม่ขึ้น feed อันนี้ถอดหน้ากากไง
First blood.
เฮ้ย เฮ้ยสับสไนอย่างช่ำเลย สับอย่างรัวยิงไม่โดนนี่สับเฉยๆเฮียคนอยู่ไหนไม่รู้ ยิงไปมั่วเลยอ่ะ โดนวงบีบไป3 ที
Double kill.
<laughs> ไม่รู้มันปาระเบิดใส่ใครมันไม่มีตัวอยู่ใกล้มันไม่ใช่เหรอ เฮีย